ไหน เออ เอาฉีดดอกสีชมพูด้วยนะ ต้นไม้หิวน้ำใช่ไหม ใช่ไหมครับ อันเปา
เราทำนั้น
ต้นไม้เป็นอะไรนะ
เราไม่ทำไม่ทำบาน
ไม่ไม่สบายเหรอ
น้ำ
หิวน้ำ แล้วต้นมะยมมาหิวน้ำไหม
ไม่
อ่ะ ฉีดข้างล่างลูก ฉีดข้างล่าง ตรงเออ เออ ต้นมะยมหิวน้ำนะ
อันไหนเนี่ย
เออ เออ อ่ะ เออ แม่เบาน้ำให้นะ เออ อ่ะ ค่อยๆ เออ ใส่ต้นไม้ รดน้ำให้ย่าเหรอ แล้วต้นนี้เสร็จได้ยังอ่ะ ถีบไปตรงนู้นยังอีก เปาโดนรถอากงนั่น
อานะ ทุกคน
ไปให้ต้นขนุนมั่งสิ เต็มหน้าแม่เลยค่ะ ดู อ้าว ต้นนี้ ต้นนี้บ้างครับ ฉีดฉีดที่โคนมัน เปายืนขึ้นครับ อ่า โอเค ฉีดที่โคนต้นไม้นะ
หมุน
อุ้ย ไม่ต้องหมุนไปฉีดตรงนู้น อ่า เออ พอ ต้นนี้น้ำเยอะแล้วไง เอาให้ต้นนู้นมั่งกี่ เออ ว้าว เปารู้จักรดน้ำต้นไม้ด้วยนะ
เดี๋ยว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 
ดื้อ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  ไหนต้นนู้นเหรอ เดินไปสิไป เดี๋ยวแม่ช่วยดึง เฮ้ย อย่าเอามาทางนี้สิ ฉีดไปตรงนู้นโดนรถ พอแค่นั้นพอ ไม่ต้องไปไกล ฉีดลงตรงกระถางสิลูก โอ้ย ฉีดลงกระถาง อืม เอาข้างบนสิครับ ข้างล่างมันไม่โดนต้นไม้ แม่ปิดดีกว่า
ไม่เอา
อ่ะ เปาไม่ฉีดต้นไม้ แม่ปิดแล้ว
สีต้นไม้
ต้นไม้หิวน้ำ เปาไม่ฉีดต้นไม้อ่ะ ต้นไม้อยู่นู่น ตลกดีกระทืบไม่
ได้ได้หมดเลย
เดี๋ยวทุบเลย เสร็จหรือยัง
ไม่เสร็จ
พอแล้วมั้งแม่ว่า
ไม่พอ ไม่พอ
เปาชอบแกล้งอ่ะ ไม่ต้องมายิ้มเลย เอาฉีดให้ต้นสีแดงมั่ง ต้นสีแดงอยู่ทางไหนครับ อันนี้มันต้นสีเขียว นู่นต้นสีแดงอยู่ทางนู้นนู่น เออ นู่น ไม่ต้องเดินไป เอาแค่ตรงนี้พอ ไม่ต้อง
ไปอาจารย์หน่อย
ไปไกลๆไหนอีกอะ โดนรถลูกค้าแล้วเห็นไหม ไม่ตลก ไม่ต้องหันมาหาแม่
ไป จะไปเลย
พอยังต้นไม้อิ่มยัง อิ่มแล้วแหละแม่ว่า อิ่มแล้วเนาะ
เราไม่ยอมไม่เดือดขึ้นเลย
อะไรนะครับ
เราไม่ยอมไม่เดือดขึ้น
ยังไม่สดชื่น แม่ว่ามันสดชื่นหมดแล้วเนี่ย รถเนี่ย รถโดนหมดแล้วนะเปา น่ะ เปาเปากลายเป็นรถน้ำ
ไม่ไม่ไม่ได้เลย
แล้วเปาโดนรถได้ไหม
เราขับก่อน
พอแล้วแหละแม่ว่า
เราไม่ละลม
ไม่เอา อย่านะ